โอมชานติ วันนี้วันที่1เดือนธันวาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน โดยการมาในโรงเรียนนี้ลูกได้รับการบรรลุผลทันที แต่ละอัญมณีแห่งความรู้ที่พ่อได้ให้นั้นเป็นสมบัติที่มีค่าเป็นแสนแสน คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ทำไมความซาบซึ้งที่บาบาได้ให้กับลูกๆลดถอยลง อะไรคือหนทางสำหรับลูกๆที่จะรักษาความซาบซึ้งของลูกให้อยู่สูงอยู่เสมอ คำตอบความซาบซึ้งลดถอยลงเมื่อลูกนั้นออกไปแล้วก็เห็นใบหน้าญาติของลูกๆและก็ไม่ได้เป็นผู้ทำลายการติดยึด เพื่อที่ลูกจะรักษาความซาบซึ้งของลูกให้สูงอยู่เสมอ ให้เรียนรู้ที่จะมีการสนทนาจากหัวใจถึงหัวใจอยู่กับพ่อ บาบาฉันเป็นของท่าน ต่อมาท่านก็ส่งฉันไปสวรรค์แล้วฉันก็มีประสบการณ์ของความสุขถึง21ชาติ ต่อมาก็ไม่มีความสุข เดี๋ยวนี้ฉันได้มาอีกครั้งหนึ่งที่จะรับมรดกความสุข จงมาเป็นผู้ทำลายการติดยึดแล้วความซาบซึ้งของลูกก็จะคงอยู่สูงเสมอ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นเหมือนกับพ่อบรามา ลูกจะต้องรับอันดับข้างหน้าในการสละละทิ้ง เพื่อที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของพวงมาลัยรอบคอของลูด้าลูกจะต้องอุทิศตัวลูกเองในขณะที่มีชีวิต จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นผู้ทำงานรับใช้เป็นประโยชน์จงมาเป็นผู้ทำลายการติดยึด แสดงหนทางให้กับคนตาบอดพรสำหรับวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมีความสุขอยู่ในจิตใจของลูกและขับไล่ความเจ็บป่วยทั้งหลายแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีตลอดกาล ขอให้ลูกนั้นจงมีความสุขในจิตใจของลูกและขับไล่ความเจ็บป่วยทั้งหลายและจงมาเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีตลอดกาล ได้กล่าวว่าเมื่อจิตใจของลูกมีความสุขโลกก็มีความสุขในขณะที่จากความเจ็บป่วยของจิตใจร่างกายของลูกทั้งหมดเริ่มซีด ถ้าจิตใจของลูกนั้นดีลูกก็จะไม่รู้สึกถึงความเจ็บป่วยของร่างกายใดๆ ถ้าแม้นร่างกายของลูกไม่สบายจิตใจของลูกมีสุขภาพดีเพราะลูกนั้นมีการบำรุงที่ดีมากๆของความสุข การบำรุงนี้นั้นจะขับไล่ความเจ็บป่วยแล้วทำให้ลูกลืมความเจ็บป่วยได้ ดังนั้นเมื่อจิตใจของลูกมีความสุข โลกก็จะมีความสุข และชีวิตของลูกก็จะมีความสุข นี่แหละทำไมลูกมีสุขภาพดีตลอด คติพจน์ให้รู้จักความสำคัญของเวลาแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด ให้รู้จักความสำคัญของเวลาแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด โอมชานติ